แล้วนะคะทุกคน เรือนฮักรีสอร์ท กากาน้ำร้อนกาน้ำร้อนว้าวทุกคนค่ะมีตู้เย็นเด้อพี่น้อง ห้องละห้าร้อยห้าสิบบาท เตียงเสริมหนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะนอนค่ะ พออยู่อยู่เด้พี่น้อง ห้าร้อยห้าสิบแต่ว่าถ้าเตียงเสริมร้อยนึงเนาะค่ะโอเคค่ะ
สาวอุบลอยู่ระยองสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เมื่อยแอร์เลยค่ะพี่น้องออกจากระยองประมาณตีห้ากว่าๆเนาะแวะกินข้าวแวะเข้าห้องน้ำตอนนี้ถึงโนนคูณค่ะพี่น้องอ้อย จองรีสอร์ทไว้ห้าคืนนะเพราะว่าเรามาธุระกันค่ะทุกคนค่ะเตียงเสริมขึ้นน้ำอ้อยบอกเนาะหนึ่งร้อยบาทนะเรานอนกันห้าคืน บรรยากาศกลางคืนก็สิร่มรื่นได้อันนี้ตอนกลางวันนะคะ ก็จะเป็นบ้านทรงแบบนี้เนาะห้องหลังใหญ่เตียงหกฟุตค่ะทุกคนอันนี้หมองจอดรถนะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่น้อยมาต่างจังหวัดแล้วก็ ขับรถมาเองนะคะ บ้านเป็นหลังแบบนี้เนาะเราอยู่หลังที่แปดค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนแรกว่าจะนอนห้องนี้นะเพิ่นบอกว่ามันแคบเนาะเตียงเสริมไม่ได้ค่ะ ทุกคน หนองสาค่ะพี่น้องวิวหนองสาเบิ่ง แดดแห้งพี่น้องเอ้ย เป็นตะกินหมูกระทะเนาะ หนองสาค่ะพี่น้องเลี้ยงปลา ถ้าเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะ เฮือนฮักรีสอร์ทค่ะพี่น้อง
บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องปลาเยอะมาก ปลาทับทิมแน่เลยลูก ปลาทับทิม ไม่ใช่ปลาขาว ปลาทับทิมค่ะพี่น้อง รีสอร์ทเนาะ เช้าแล้วค่ะ บรรยากาศตอน บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องปลาเนาะมาเลี้ยงปลาน่าจะเป็นปลาทับทิมนะคะ ว้าวกับปลานิ่ลค่ะ หลังรีสอร์ท
รีวิวห้องพักให้เบิ่งเนาะค่ะสำหรับพี่น้องมาเฮ็ดธุระเนาะค่ะไว้พักห้าคืนเด้อพี่น้องค่าเสียหาย สามพัน กว่าบาทค่ะพี่น้องประหยัดได้หลายแต่บรรยากาศสวยดีปลอดภัย สะอาดสะอ้านเปิดไมค์นำเนาะค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ